ครับ ตอนนี้เวลา 10 นาฬิกานะครับ เรากำลังอยู่ในขั้นตอนการเพิ่มกระตุ้นความร้อนเข้าไปนะครับ และผมก็รอไปประมาณ น่าจะประมาณเกือบชั่วโมงนะครับ ตอนนี้เราพร้อมที่จะเข้าสู่กระบวนการเผาถ่านหรือ carbonization แล้วครับ โดยที่ลักษณะก็คือเกิดควันบ้าขึ้นแล้วนะครับ ผมก็เลยเซตตัว เก็บน้ำส้มควันไม้เรียบร้อยแล้วนะครับ มันไม่ยาวนักเพราะว่าเพื่อการศึกษา ผมใช้ท่อนไม้ยาวแค่2เมตร50เองครับ แต่ว่าผมทะลวง ผมผ่าไม้ไผ่ออกครึ่งหนึ่งเลยนะครับ แล้วจากนั้นก็ ทะลวงเอาข้อต่างๆออกหมดเลย แล้วก็ขัดอย่างดีเลยนะครับ แล้วก็มัดไว้เหมือนเดิมด้วยเชือกนะครับด้วยลวดเส้นลวด แล้วก็จะเห็นว่าลมผ่านดีมากเลยนะครับ โอเค อุณหภูมิปากปล่องตอนนี้อยู่ที่ 75 76 นะครับ เนี่ย อุณหภูมิ 534 340 อุณหภูมิ 340 ที่ตรงกลางเนี่ย มันก็แสดงว่าเตาได้ติดแล้วนะครับ เนี่ย 300 กว่าๆประมาณนี้นะครับ ที่เผามา เตาติดแล้วนะครับ ติดเต็มที่ก็คง 80 นะครับ อุณหภูมิปากปล่องควันอยู่ที่ 80 นี่คือเตาคงติดเต็มที่ ผมก็จะพอ อุณหภูมิสัก 80 เนี่ย ผมจะ เริ่มกระบวนการเก็บน้ำส้มควันไม้นะครับ น้ำส้มควันไม้ แต่ว่าเริ่มกระบวนการเฉยๆยังไม่เก็บนะครับ <laughs> คือเซตไว้คำว่าเริ่มกระบวนการนั่นคือว่า ผมจะเอาไอ้ตัวไม้ฟืนที่อยู่ในเตาเผาเนี่ยออก แล้วก็ปิดไอ้ช่องใส่ฟืนนะครับ เหลือไว้แต่ ช่องหลีลม แล้วจากนั้นจะทำตามที่อาจารย์กิติแนะนำเลยนะครับ พอไฟติดแล้วเราจะไม่ยุ่งกับธรรมชาตินะครับ ผมจะปล่อยช่องหลีลมไว้ไปเรื่อยๆ1ชั่วโมง จากนั้นพอ1ชั่วโมงเสร็จปุ๊บผมก็จะค่อยๆหลีลงมานะครับ หลีลงมา จนนู่นแหละครับ เสร็จสิ้นกระบวนการเก็บน้ำส้มควันไม้ที่อุณหภูมิ ผมขอเก็บจาก 85 ถึง 120 ก็แล้วกันนะครับ เพราะว่าผมต้องการจะเพิ่มอุณหภูมิให้ถึง 1,000 ในเตานี้ ผมจะเก็บน้ำส้มควันไม้จาก 85 ถึง 120 ที่อุณหภูมิควันนะครับ จากนั้นผมก็จะเปลี่ยนปล่อง ให้มันยาวขึ้น แล้วก็มาอัพอุณหภูมิกัน ขอให้สำเร็จนะครับ 1,000 องศาค่ำคืนนี้ สนใจก็โปรดติดตามชมนะครับ โอเค สวัสดีครับ